สำบายดีพ่อแม่พี่น้องสำบายดี เอฟ ซี เบิร์ดทุกท่านเด้อพ่อพ่อกับซองแม่น้องแก้มบุ๋มพี่น้องจ้ากราบสบายดียามเที่ยงเที่ยงแม่นผู้ได้ย่างนะพี่น้อง สามคนนะไผย่างมานะเฮอ พ่อใหญ่จ้อยกับหลานพี่น้อง พ่อใหญ่จ้อยกับหลานก็มาปั๊บแดดแท้ เออ ผักลำมันเลยย่างไปทางผู้ เบิดแล้ว พ่อใหญ่จอยกับหลานย่างมาพี่น้อง มาปั๊บแดดกระดอกกระเดียเพิ่นถามมาปลูกคนเดียวบ่สัน ปลูกคนเดียวนี่แล้ว น้องตอนนี้กำลังขี่รถไปกับพ่อใหญ่จอยพี่น้องจ๋า ไปซื้อลำมันพี่น้อง
บ้านนาสาร
บ่ฮู้ว่าสิมีหรือบ่มีเนาะได้ยินเขาว่าว่าอยู่บ้านนาซานว่าซั่น เฮาก็เลยสิไปถามเบิ่งเมืองจำพรบ่บอก
จอมพร จอมพร
เมืองจำพร บ้านนาซานเมืองจำพรบอก โอ้ กำลังสิไปถามเบิ่งพี่น้องว่ามีหรือบ่มีเนาะ
อ่า นี่ผมนี่ไปถามเบิ่งเขาว่ามี นี่เราจะไปซื้อ
เพราะว่า แม่เปิดสวนไปรับมันบ่พอพี่น้องเอ้ย
เอองาน
คือรับมันนี่เบิดหลายเลย
เอาไปด่า
หัวเขา ทำได้เนาะ
สีมันงามเนาะ
ยายจอยเพิ่นเห็นงัวไผเพิ่นก็หลับเลย
เรื่องง่วง
โอ้ ซื้อบ่กาแฟอยู่บ่ทาง
เออ
กาแฟ
เรื่องนะ
ยัดจะอยาก
บอกบอก
ไปสำกินเลย เอารถเอานะกระจกสำนีทั้งหลายก็ได้
เอา
น้ำมันยังหลายกระจกสำนีแต่ยังหลายเติม
เฮ้ยรถไปรถเนี่ย
เออเป็นลิตรพูด
นะ
กระจกสีแดงน่ะ
รถสีแดง
มาจังเลย มาจังเลยไปเติม
แล้วตัวไม่ใช่ป่ะ
อ้าวน้ำบอกปั๊มน้ำมันน้ำบอกเจ๊พัด บอ ต้นหนักเขาล่ะบ้านยังกับว่ามาขายัง โอ้ย มองตลาดนี่ อะไรนะ
โอ้มาเติมอยู่ผู้
อ๋อ
แถวนี้มันบ่มี
อ๋ ลิตรหนึ่งเศร้าไปพันแหละน้ำมัน
อ่า อ่าถูก
ลิตรหนึ่งแปดสิบปลายกว่าบาทพี่น้องเอ้ย
โอ้มันก็มาแพงมันไทย
มันแพงยังวะ
ไปทางไทยไปถือเนาะ
เออทั้งไทยลิตรเท่าไรค่ะ
สามสิบห้า
อ้าวมันแม่นบ่
อ่า
ทางดำแล้วพี่น้อง ไปหอดใจเนาะสิได้ลำมันหรือบ่ได้พี่น้องถารุ่นถาส้มกันเด้อ ไปเรื่อยๆ ใหญ่พิษเป็นพิษเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> ทางมองเขาแก่หินกาวลายน่ะทางเป็นคุมเนาะ
เออ
อันตรายเด้อว่าคุมตัวหนาแถวพุ่นน่ะ
ว่าบอกเส้นทางมันเป็นตาแหลกแล้วมันคือเป็นกลุ่มนี่นะ
อือ
ไอ้ต้น
มันคุมหลายนี่ลานมันนี่ต้นหนานี่ก็มีนี่ลานมัน เขาว่าปีนี่มันสิเป็นราคาอะไร
นั่นเนาะ
อืม ต้องพญายพาลาดพี่น้องเอ้ย
กำลังไป
มาตามตีนภูตีนผาพุ่นป้าธรรมศาสตร์งาม
เออ โอ้ธรรมชาติพี่น้องเอ้ยไปหาซื้อลำมัน
พุ่น ขอพาลบได้บ่เอ้ยเคยเคยเคย
โอ้
พญาจอยสิพาถิ่มแขวพี่น้อง ทางเปื้อน
โอ้ครับ
ดงเราได้นี่นะเนาะต้นหนักอันนี้เนาะ
อ่า
ภูผาป่าดงพี่น้องเอ้ย บ่เคยมาจ้าเถื่อพญายพาลาดมื้อนี้ จักสิไปสอดใจ <laughs>
ประมาณนั้นนี่หรอประมาณนี้
โอ้ย ยังบ่เห็นหอดทาง
น้อยน้อยน้อย
มันมีทางได้
อ๋อเขามาถามไปตลาดจนเขาบอกมาทางนี้
อืม พลาดมานี่เนาะ
เออ
โอ้ ลาดมานี่ก็ไกลเติบได้สมมุติว่ายากอะนะพ่อ
เออ อ่ามีสวน
อืม
ปลูกมันปลูกมันเป็นคนปลูก
อืม อืม
อ่า
พอมันกกไม้คึมมันเหี่ยว
อยากรู้มันหักแล้วอย่างนี้
บ่อยาก อ๋อเนาะ ให้ได้ดิโตก็คักอยู่ดอก อืม สวนมันนะเจ้า
โอ้อ๋อคนดูแล้วเห็นแล้วมันคือแบบ
เออ
คนได้เห็นเราเนี่ยนะ
อืม
โอ้โหกองเป็นเป็นเป็น
ไม่เขาเจ้าก็ขายได้มาแล้วนะ
อ่า
อืมดูเนาะ แล้วก็เสียบไปเลยได้มันนะพ่อ
อ๋อโบราณปานนั้น
อืม
ดินเขาคูนอยู่บ่บ่แม่นที่มันธรรมชาติ
พอบอธรรมชาติ
เนาะ
จากแรกแปลงทางสิบางๆไปนี่นะ
โอ้ โอ้ข้างนี้ชุดตัวนี้ตัวนี้กับเจ้าตัวนี้
เออ
เจ้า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 
ถามเบิ่งได้พอกันเห็นลำมันกันถาม ขี่ทำวับไปเบิ่ง
ทางทางเขาวรรณคำนี่ได้เป็นยังไง
จะเข่าซะแล้วนี่ครับพ่อจ้า
ทางเขาวรรณคำมัน มันเป็นดินบะละองค์เลย
อืมอันนี้นะ
หมดแล้วว่าวันอยู่พูดว่าเห็นเห็นมันว่าเห็นลำมันแต่พูด
เออ เออเออ
ลำมันเขาว่าเขาจะบ่บ่ปลูก
งามเนาะ
อ๋อมันงามเลยตอนนั้น
เออ
นี่เด้มาสอดทางใหญ่เลย
อ๋อ สอบทางใหญ่แหละพี่น้องเออแว่นี่เนาะพอเนาะ
อืม อ๋อ
นะใช้สมองอันยัง
พูดยังกันฮอดค่ายทหาร
ป้า มาสอดอยู่ดิ
วันนั้นน่ะบ้าน
เออ สอดทางใหญ่แล้ว
เออโอ้ยทาง
หลับสลอกสแลกก็ได้ นี่แหละแล้วนี่แหละมันรับมันเจ้างาม
เพราะว่าที่ผ่านค่ายทหาร
เออเออไปเบิ่ง ถามไปนี่แหละ
ใช่ครับพูดนู่น
แม่นกายแล้วบ่ อืม
รับมันพร้อมนะ
อืม โอ้บ่บังม่วงแล้วจ้ะ
เอาเขาเขาไปซื้อที่เขาเขาจะเขาจะ
อืม ถามแค่นี้ก่อนบ่
อะไรเฮ้ย
ไปอีกไปอีก
อ๋อค่ายทหารจะมาบอกข้า
เราว่าเฮือนดินแล้วว่ะ
ค่ายทหาร
ตาผู้เราเข้ามาขายขนมมาซะ
อ๋อดวง
โอ้ยแดดเสียวมาอย่างเนาะ ออดบานอาสารแล้วจ้าพี่น้อง ไม่ใช่พอดค่ายทหารนะบอก
อย่างนี้ว่า
เฮือนดินเฮือนยังนี่แหละแล้วว่ะ
ได้ก็เป็นเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> สงสัยมากก็พ่อใหญ่จ่อยเสียเที่ยวเลยแหละพี่น้อง พ่อใหญ่ว่าบืดแล้วเฮือนดินแล้วว่าเอาไปเรื่อยๆเพราะย่านนู่นแถวนั้นแหละ
ได้ค่ายทหาร
เออ
เออคนนี้
ถามเบิ่งดู โอ้ยหอดค่ายทหารแล้วพี่น้อง ค่ายทหารบ้านอย่างบ้านยังเขาบอกนี่ ฮาลือ
นาสารผมก็แข็งเถอะลงมาลงก่อน
นาสาร บอกแข็งแล้วหลดคาเละ
อืม
<laughs> ลำบากลำบนพี่น้องเอ้ย มาหาถามหา ลำมัน โอ้อาจสิมีแต่บ่มีเนาะ <laughs> สาวขอถามแหน่ เพื่อนผู้ซื้อกันยาอยู่ในไส ลงไปนี่บ่ โดยโดยขอบใจ พอลงมาพี่
อันนี้นานานเรื่องดิ
เลย มีคนอยู่อยู่บ่
อยู่กับไปสวนมันก็ดีค่ะ เนี่ยเพื่อนที่ป่านี่
นี่บ่
ป่าเนี่ยเออ
โอ้
แม่ไปสองหลังค่ะแหละ
นี่คือในอยู่ในในบ้านนาสารเนาะพี่น้อง เฮามากับพ่อใหญ่จอยสองคน มาถามหาลำมัน ว่าเขาเจ้าจะขายลำมัน
เรื่องคนคือกันย่าง
เออเฮาบ่มีลำมันเฮา
ฮะ ของไผ
มาซื้อน้ำมันเลยนี่
แต่แล้วก็มาถามมึงเจ้าของมัน
เจ้าของเราไปใส่
จักเป็นไปใช้เหรอจัก
จะโทรหาดูค่ะ มีเบอร์
แต่ตัววานนั้นมันติดอยู่ใจทางฝั่ง
บ่แล้วเราบ่ได้โทร
ไปถามหาซื่อๆว่าไปบ้านไปมีน้ำมันบ่แล้วเขาเราบอกว่ามาเพื่อนสาวกัญญาเด้อว่าซั่น
ถามเขาเจ้าเว้า จะได้เบอร์อยู่ ค่ะ
กับ
เรียกว่าได้เบอร์กัน
กับเพื่อนสื่อสาย
อืม
สายน่ะผู้ชาย ส่วนเท่านั้นบ่
โอ้โหทางอันออกไปเลี้ยวไปตัวสิบตัวนั้นแหละแม่นแหละว่าไปในนายบ่าว
เพราะว่า
อืม
อันนั้นเขาว่าเขาว่ามีส่วนมีอันลำมันคือกัน
บ่าวซ้าย อืม
ว่าได้สิ
ไผจะได้เบอร์เรา
อืมบ่มีผู้ใด
อ๋อ
แถวเพื่อนใกล้ๆก็บ่ได้บ่
จะได้แม่มีจะบ่ได้
กำลังมาพี่น้องกำลังมาฮอดเฮือนเขาเจ้า
ไหม
ไม่ทางนี้ทางนี้
มึงไปเบิ่งดูลุงภูมิมึงน่ะแล้วหาแม่เฒ่ามึงว่าว่าลุงภูมิมึงหันรับมันยังไรเหรอวะ
เอาละพี่น้องคลิปนี้เราก็เสียมลาพาจากแล้วพี่น้องไว้พากดไลค์กดแชร์กดติดตาม แม่น้องแก้มบุ๋มเด้อป้าลุงเอ้ยได้หรือบ่ได้เนาะ
ไปทำการมืดบอกหน่อยมัน
กูเขาบอกทุ่งไปใช้